เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่าเบื้องหลังทะเบียนสมรสบางใบเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องของความรักเสมอไป แต่อาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจก็ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกขบวนการที่เรียกว่าแต่งงานเก๊ในประเทศไทยกันครับ เป็นปรากฏการณ์ที่มันซับซ้อนแล้วก็อันตรายกว่าที่เราคิดเยอะเลย เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากพาดหัวข่าวชิ้นนี้เลยครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลองฟังดูนะ อำเภอเดียวจดทะเบียนให้ ยี่สิบ คู่ต่อชั่วโมง เฮ้ย ฟังแล้วมันเหลือเชื่อใช่ไหมครับ แต่พาดหัวข่าวนี้แหละครับ ไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ทำให้ทางการต้องเริ่มขุดคุ้ยอย่างจริงจัง จนไปเจอกับเครือข่ายอาชญากรรมขนาดใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลัง แล้วเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ทางการเขาไปเจอเบาะแสได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ความผิดปกติแรกที่เจ้าหน้าที่สังเกตเห็นก็คือสถิติครับ สถิติการแต่งงานระหว่างหญิงไทยกับชายชาวเอเชียใต้เนี่ยอยู่ดีๆ มันก็พุ่งสูงขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ชายต่างชาติเพิ่งเดินทางเข้าประเทศมาได้ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำแต่กลับสามารถหาคู่แล้วก็จดทะเบียนสมรสได้รวดเร็วขนาดนี้ มันดูง่ายเกินไปหน่อยไหมล่ะครับ แล้วพอสืบลึกลงไปนะ โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่คดีเล็กๆ เคส สอง เคส แต่มันคือปฏิบัติการขนาดใหญ่เลยครับ ในบางพื้นที่เนี่ยพบคู่สมรสที่น่าสงสัยมากถึง สองร้อย สามร้อย ไปจนถึง เจ็ดร้อย คู่ ภายในเวลาแค่ สองถึงสาม เดือนเท่านั้นเอง ตัวเลขขนาดนี้มันบอกเราชัดเจนเลยครับว่า นี่มันคือขบวนการที่มีการจัดการกันอย่างเป็นระบบเลยทีเดียว แล้วไอ้เครือข่ายอาชญากรรมที่ว่าเนี่ยพวกเขาทำงานกันยังไง มาครับ เรามาถอดรหัสกลไกของขบวนการนี้ไปพร้อม ๆ กัน หัวใจของขบวนการนี้เลยนะ มันอยู่ที่คำว่าการสมรสอำพรางครับ พูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือ มันคือการแต่งงานที่ไม่ได้มาจากความรัก แต่เป็นเหมือนสัญญาทางธุรกิจ ที่ใช้ทะเบียนสมรสเป็นแค่เครื่องมือ เพื่อเป้าหมายเดียวเท่านั้น นั่นก็คือการได้สิทธิ์อาศัยอยู่ในประเทศไทยนั่นเอง กระบวนการของเขาเนี่ยมีตัวละครหลักๆ อยู่ สี่ ฝ่ายด้วยกัน เริ่มจากผู้ต้องการก็คือชายต่างชาติที่อยากอยู่ไทย จากนั้นก็มีนายหน้าที่คอยจัดหาทุกอย่างให้ แล้วก็ไปเจอกับคู่สมรสรับจ้าง ซึ่งก็คือหญิงไทย และจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ขาดไม่ได้เลยก็คือ เจ้าหน้าที่ทุจริตที่คอยอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างมันราบรื่น พอทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันปุ๊บ ผลลัพธ์ก็คือทะเบียนสมรสปลอมๆที่กลายเป็นใบเบิกทางชั้นดี ไปสู่วีซ่านั่นเองครับ แต่เรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่การโกงวีซ่านะครับ ทำไมเรื่องแต่งงานเก๊ถึงได้กลายเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติไปได้ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกัน และนี่คือจุดที่น่ากลัวที่สุดเลยครับ เพราะว่าการสมรสอำพรางเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องเอกสาร แต่มันคือประตูบานใหญ่ที่เปิดทางให้อาชญากรรมร้ายแรงอื่นๆ ทะลักเข้ามาในประเทศเราได้เลย ลองดูรายชื่ออาชญากรรมที่เชื่อมโยงกับขบวนการนี้สิครับ ไม่ว่าจะเป็นค้ายาเสพติด ฟอกเงิน หรือแม้กระทั่งการค้ามนุษย์ เห็นไหมครับว่า ทะเบียนสมรสปลอมๆ แค่ใบเดียวเนี่ย มันอาจกลายเป็นใบอนุญาตให้อาชญากรเข้ามาสร้างเครือข่าย แล้วก็ก่อเหตุร้ายแรงต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันคือภัยคุกคามโดยตรงต่อความปลอดภัยของทุกคนในสังคมเลยนะครับ พอเราพูดถึงของปลอมไปแล้วก็ต้องมาดูของจริงกันบ้างใช่ไหมครับ แล้วในทางกฎหมายล่ะ อะไรคือเส้นแบ่งระหว่างการแต่งงานที่แท้จริง กับการแต่งงานจอมปลอม คำตอบมันอยู่ในคำพิพากษาศาลฎีกาฉบับนี้ครับ คือกฎหมายไทยเรามองว่าหัวใจของการแต่งงานคือเจตนา หรือก็คือความตั้งใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันจริง ๆ ถ้าการแต่งงานนั้นเกิดขึ้นเพื่อหวังผลประโยชน์อื่น ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือวีซ่า โดยที่ไม่ได้มีความตั้งใจจะสร้างครอบครัวเลยแม้แต่น้อย การแต่งงานนั้นก็ถือเป็นโมฆะครับ คือไม่มีผลทางกฎหมายมาตั้งแต่แรกเลยนั่นเอง ความแตกต่างเนี่ยมันชัดเจนมากเลยนะ การแต่งงานที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจที่จะสร้างชีวิต สร้างครอบครัวร่วมกัน แต่การแต่งงานเก๊มันเป็นแค่ธุรกิจที่มีผลประโยชน์เป็นตัวขับเคลื่อนเท่านั้นเอง ไม่ได้มีความผูกพันอะไรกันเลยทั้งสิ้น และพอเจอปัญหาใหญ่ระดับประเทศขนาดนี้ ภาครัฐเขามีมาตรการรับมือยังไงบ้าง เรามาดูแนวทางการต่อสู้กับขบวนการนี้กันครับ แนวทางการแก้ไขปัญหานี้นะครับ ต้องทำแบบครบวงจรเลย ตั้งแต่การทำงานร่วมกันของหลาย ๆ หน่วยงานเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล การตรวจสอบเอกสารที่ต้องเข้มงวดขึ้นมาก ๆ นะครับ การอุดช่องโหว่ทางกฎหมาย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การเพิ่มบทลงโทษเจ้าหน้าที่รัฐที่ทุจริตให้หนักขึ้น เพื่อตัดวงจรนี้ให้มันสิ้นซากไปเลย สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้คิดต่อ ว่าในโลกที่มันไร้พรมแดนแบบทุกวันนี้ เราจะสร้างสมดุลระหว่างการปกป้องความมั่นคงของประเทศ กับการเคารพสิทธิในการแต่งงานและสร้างครอบครัวของผู้คนได้ยังไง นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายมากนะครับ ไม่ใช่แค่สังคมไทย แต่คือทั่วโลกเลยที่ต้องมาช่วยกันหาคำตอบ